พูดกันไม่ไปถึงไหนมันบอกขึ้นเอง เข็มอันตราย เราทุกๆรูป หวังที่จะทำตนให้ มีคุณค่า เหนือกิเลสอันเป็นของต่ำทรามทั้งหลาย ด้วยธรรมของพระพุทธเจ้าอันเป็นของประเสริฐ ฉะนั้นการประกอบความภาคเพียร ของผู้ต้องการ สารคุณแก่ตนโดยลำดับ จึงต้องได้ใช้ความพยายาม เพราะกิเลสนี้มัน ฝังใจมานาน นับไม่ได้แล้ว จนคล่องตัว ไม่มีฝืนอะไรกับเรา แต่เรา จะแก้จะถอดจะถอนมันต้องใช้ความฝืนกันอย่างเต็มที่เพราะมันเหนียว ดึงไม่ขาด ฝืนดึงจนแทบล้มแทบตายก็เพราะมันเหนียวมันแน่น ถ้าเป็นของดึงง่ายๆเหมือนเส้นหญ้ามันก็ไม่ยาก ขาดสะบั้นไปทันทีทันใดที่ดึงนั่นแหละ แต่นี่มันเหนียวแน่นมั่นคง ยิ่งกว่าสิ่งใด ในสามแดนโลกธาตุนี้มีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมั่นคงมากทีเดียวในหัวใจของสัตว์ และเป็นสิ่งที่ กล่อมสัตว์ได้อย่างสนิทใจตายใจ ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายรื่นเริงบันเทิงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทุกข์ความลำบาก ชักจูงไปได้ทั้งนั้นเหมือนสัตว์ตัวหนึ่ง เพราะมันแหลมคมมาก ถึงขนาดสัตว์โลกไม่รู้สึกตัวเลย มันถึงได้จูงมาเหมือนจูงวัวจูงควาย กิเลสจูงพวกเราไม่ผิดอะไรกับเราจูงวัวจูงควายไปใช้ไปสอยหรือเอาไปฆ่าไม่รู้ตัวเลย กัดหญ้าไปเรื่อยอย่างนั้นนี่ก็เพลินไปเรื่อย ทุกข์ก็ทุกข์ไป ตามเพลงของกิเลส พอใจเป็นไปตามของมันทั้งนั้นนะ จึงเปรียบเหมือนกับสัตว์ ตัวหนึ่งนั่นนะต้องขออภัยอย่าว่าผมพูดหยาบนะ เรื่องของกิเลส ที่มันจูงเรานั้นมันหยาบ จึงต้องพูดถึงเรื่อง ความหยาบของมัน และพูดถึงเรื่องความโง่ของเราที่ถูกกล่อม จากมันนั้น ว่า เป็นเช่นไรบ้าง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้คิดได้อ่านอะไรนักเรื่องเหล่านี้ แต่ทุกวันนี้มันเป็นอย่างแล้วมันเป็นอย่างแล้วอย่างนั้น เป็นไปตั้งแต่เรายังไม่รู้ไม่เห็น เมื่อได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว ตามหลักความจริงของมันที่มันแสดง ต่อจิตใจของเราอย่างไรบ้างทำไมจะ อดพูดไม่ได้เพราะสิ่งนี้เป็นโทษแท้ๆเป็นสิ่งที่ควรสะดุดใจอย่างมาก ทำไมเรา จะไม่คิดไม่ค้นขุดคุ้ยขึ้นมาดูมัน เพื่อแก้ไขเพื่อถอดถอนเต็มสติกำลังความสามารถของเราและทำไมเราจึง จะไม่ประกาศ ให้เพื่อนฝูงอันเดียวกันซึ่งก็ตกอยู่ในห้วงแห่งกองทุกข์เพราะมันบีบบังคับเช่นเดียวกัน จะไม่แสดงได้ยังไงต้องแสดง นี่ในฐานะเป็นอาจารย์ของหมู่เพื่อนที่เสกสรรให้เป็นครูเป็นอาจารย์ ต่างองค์ก็มาเองมาเองก็จำต้องได้พูด เพราะเล็งเห็นเจตนาของเพื่อนฝูงที่มา เพราะฉะนั้นจงอย่าได้นอนใจอย่าเข้าใจว่า สิ่งที่เป็นอธรรมอันเป็นข้าศึกลบล้างธรรมความประเสริฐของพระพุทธเจ้านี้จะวิพาเราวิเศษวิโสประการใด เหมือนกับเราจูงสัตว์ ไปนั่นน่ะจะพามันไปสวรรค์นิพพานที่ไหนจูงสัตว์ อย่างมากก็จูงไปกินหญ้า มากกว่านั้นจะจูงเข้าคราดเข้าไถ เข้าลากเข้าเข็นภาระหนักต่างๆและนอกจากนั้นก็จูงไปฆ่าเท่านั้น กิเลสจูงสัตว์โลกก็จูงแบบเดียวกันนี่มันไม่ได้พาจูงไป สวรรค์นิพพาน ให้วิเศษวิโสพ้นโลกพ้นสงสารไปไหนเลย มันจูงไปแบบเดียวกันกับคนจูงสัตว์ ไปในที่ต่างๆและไปด้วยเหตุการณ์ต้องเหตุผลที่ต้องการต่างๆนั่นแหละ เรื่องของมันมีเท่านั้น จงพากันหนักแน่นมั่นคง เชื่อกิเลสเราเชื่อมานานแล้ว ผลก็เป็นดังที่รู้เห็นกันอยู่นี้ ไม่มีใครจะดีวิเศษวิโสได้รับความสุขความสบายอะไรเพราะความเชื่อกิเลสและทำตามกิเลส ซึ่งเป็น ฝ่ายอธรรมลบล้างศาสนธรรม นี่เราบวชมานี่เราเชื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถึงกับเปล่งวาจาออกมาว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิตั้งแต่ขณะบวชที่แรก ขอให้สรณะทั้งสามนี้ฝังใจความภาคเพียรจะค่อยเป็นไป กิเลสมันจะเหนียวแน่นมั่นคงขนาดไหนมันก็สู้ธรรมะ ไม่ได้ เพราะธรรมะมีเหนือนั้นเมื่อเราคว้า ถูกเครื่องมือที่จะปราบกิเลส แต่ละประเภทประเทศมาใช้ เราจะต้องปราบได้เรียบราบภายในจิตใจ เวลานี้เราคว้าเครื่องมือไม่ถูก แม้แต่รักษาศีลก็ด่างๆพร้อยๆอุบายวิธีการที่จะทำสมาธิให้เกิดก็ล้มลุกคลุกคลานนี่เรียกว่า เรา จับเครื่องมือที่เหมาะสม ซึ่งจะทำให้จิตสงบนั้นไม่ถูก จิตจึงสงบไม่ได้ ถึงจับถูก ก็จับประเดี๋ยวประดาวแล้วให้หลุดไม้หลุดมือไปเสีย นี่ มันก็สงบไม่ได้ และจับมาแล้วก็อ่อน มือไม้อ่อนเปียกไปหมดเสีย แล้วให้ เครื่องมือนั้นหลุดไม้หลุดมือไปเสียกิเลส เอาไป ถลุงไปหมดดวงใจดวงนั้น อย่างนี้เสีย มันก็เป็นสมาธิขึ้นมาไม่ได้ ทั้งๆที่ทำนั้นคือเครื่องปราบสิ่งฟุ้งซ่านรำคาญภายในจิตใจเพื่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นมาภายในใจนั่นแหละ แต่มันก็จับไม่ถูก ใช้ไม่เหมาะใช้ไม่ถูกเสีย คำที่ท่านว่าปัญญาก็เหมือนกันนั่นยิ่งลึกซึ้ง อุบายวิธีการที่จะทำให้เกิดปัญญาก็เป็นอุบายวิธีการ มีความหนักแน่นมั่นคงเช่นเดียวกับเราจะทำสมาธิให้เกิด หมายถึงขั้นปัญญาที่ควรจะเกิดเราต้อง เป็นผู้นำหน้าก่อนด้วยการพินิจพิจารณา พาค้นพาคิดฉุดลากออกไปหาแง่ต่างๆหาเหตุหาผลหาเรื่องราวต่างๆมาคิดขึ้นปรุงขึ้น ตกแต่งขึ้น แล้วยอกย้อนถามตั้งปัญหาถามตัวเองอยู่เสมอกับเหตุการณ์ต่างๆที่เคยสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมามากน้อย ตั้งปัญหาถามกันไปเรื่อยๆแล้วจะได้อุบายออกมา เป็นลำดับลำดาจนกระทั่งปัญญาเริ่มปรากฏตัวขึ้นมาในหลัก สมาธิภาวนาดังท่านสอนไว้ว่าภาวนามยปัญญาแล้ว นั่นแหละที่นี่จะถ้าเป็นรถก็เริ่ม ไว้ตัวออกสู่ทางอันราบรื่น และรวดเร็วเป็นลำดับไป ปัญญาเมื่อได้เห็นคุณค่าของตัวเอง ที่คิดค้นขึ้นมาได้แล้วทีนี้จะเริ่มแตกแขนงไปเรื่อยๆ นี่ท่านเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาประเภทนี้จะไปเรียนจากผู้ใดไม่ได้ แม้จะจากครูบาอาจารย์ก็เพียงได้เพียงเป็นเงื่อนเป็นคราวเป็นเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ได้เป็นเนื้อเป็นหนังเหมือนเราผลิตขึ้นมาภายในตัวของเราเอง ท่านจะหยิบยื่นให้จะ ถ้าเป็นไม้ก็ไม้ทั้งดุน ฟืนก็ฟืนทั้งท่อน อะไรๆก็ทั้งดุนทั้งดุน พอให้เราได้จับมันนั้น และไต่เต้าไปตามนั้นแยกแขนงไปตามส่วนต่างๆของปัญญาที่ท่านแสดงไว้ทั้งรุ่นนั้น จนกลายเป็นสมบัติของตัวคือปัญญาของตัวเองเกิดขึ้นเองภายในใจของตัวนั่นแหละ ปัญญาถึงจะก้าวเดิน เมื่อปัญญานี้เริ่มก้าวเดินแล้ว วัฏวนนี้จะไหวตัวทีนี้ร้อนร้อนรนกระวนกระวายแล้วหาทางหลีกทางเลี่ยง หาทางหลบหลีกปลีกตัวหาทางต่อสู้สู้ไม่ได้ก็ บรรลัยไปละทีนี้เมื่อปัญญาขั้นนี้เกิดขึ้นปัญญาขั้นนี้ผลิตขึ้นเอง ใจทั้งดวงซึ่งเป็นที่บรรจุของกิเลส เป็นโรงงานของกิเลสมานานแสนนาน ได้เริ่มกลายเป็น โรงงานของธรรมผลิตธรรมผลิตมีสติปัญญาเป็นต้นขึ้นมาแล้วศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเริ่มปรากฏขึ้นในจุดเดียวกันหมดเป็นโรงงานอันสำคัญสำคัญ แล้วก็นำออกปราบกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจดวงเดียวกันนั้นให้หมดไปโดยลำดับราบเรียบไปโดยลำดับ จนถึง ปัญญาอัตโนมัติ นี่เป็นโรงงานขึ้นมา โดยไม่ปรุงไม่มีเจตนาที่จะปรุงจะแต่งไม่มีเจตนาที่จะตั้งใจจะทำงาน เพราะธรรมชาตินั้นทำเองท่านจึงเรียกว่าอัตโนมัติ เมื่อถึงขั้นนี้แล้วกิเลสต้องร้อนร้อนไปโดยลำดับและแน่ใจต่อความพ้นทุกข์หากแน่อยู่ภายในใจของผู้นั้นแหละ เพราะ ความอาถรรพ์มันเป็นขึ้นเอง นักต่อสู้ซึ่งไม่เคยมีในใจเลยเป็นขึ้นเอง คำว่านักต่อสู้นี่คือสู้ไม่ถอย ไม่ลดละไม่ท้อถอยไม่มีคำว่าอำนาจวาสนาน้อยไม่มีคำว่าโง่ ทั้งๆที่ยังโง่ต่อกิเลสบางประเภทอยู่นั่นแหละแต่ไม่ได้ว่าโง่ มีแต่จะเอาท่าเดียว เมื่อถึงปัญญาขั้นอัตโนมัติขั้นภาวนาภาวนามยปัญญาด้นล้นแล้วจะเป็นขึ้น ภายในจิตใจตลอดเวลาไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอน ไม่ว่าจะสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดปัญญาจะ ดีดขึ้นมาทันทีทันทีกับสิ่งสัมผัสนั้น และนำสิ่งที่เคยสัมผัสหรืออารมณ์ต่างๆซึ่งเคยสัมผัสสัมพันธ์มาแล้วเอามาถลุงกันให้ได้เหตุได้ผลให้กิเลสที่มันแทรกอยู่ภายในนั้นแตกกระจายไปโดยลำดับลำดา ทั้งที่เคยพูดให้ฟังมาย่นเข้ามาย่นเข้ามาแล้ว นี่ผมเทศนี้เทศอะไร บางท่าน ก็จะอาจจะเข้าใจเพราะมีบางท่านถามเหมือนกันว่าทำไมท่านอาจารย์ไม่ เทศเรื่องอวิชชาได้สีปัจจัยการ มันก็ไม่ทราบว่าผมจะให้ผมอธิบายอะไรให้ฟังเพราะผู้นั้นก็ไม่เข้าใจ ปัจจัยการและไม่เคยพิจารณาปัจจัยการว่าเป็นอย่างไร และไม่เคยทำลายปัจจัยการนั้นด้วยวิธีการใดเลย เราก็ไม่ทราบว่าจะพูดอย่างไร ก็เลยรวมยอดเอาเลยว่าก็เทศทุกวันนี้ที่แต่พออย่างยิ่งเทศสอนพระเทศตั้งแต่เรื่องปัจจัยการอวิชชาปัจจยาทั้งนั้นทั้งนั้นเป็นแต่เพียงว่าไม่บอกว่านี่คืออวิชชานะทั้งนั้น มันก็เป็นอย่างนั้นอวิชชา เทศทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของอวิชชาตั้งแต่กว้างเข้าไปเข้าไปกิ่งก้านสาขาของอวิชชาก็เคยบอก บริษัทบริวารของอวิชชาก็เคยบอกทางเดินของอวิชชาออกมา ผลิตบริษัทบริวารออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายออกสู่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสกว้านผลรายได้เข้ามาสู่ใจ คือ มหากษัตริย์วัฏจักรนั่นก็พูดหมดแล้ว เพราะนั้นปัญญาจึงต้องตามต้อนไปทุกแง่ทุกมุมทุกแห่งทุกหนที่สิ่งเหล่านี้ธรรมชาติเหล่านี้ไปแทรกไปซ้อนอยู่ในสถานที่ใด ทำลายกันด้วยความรู้จริงเห็นจริงแล้วปล่อยวางเข้ามาปล่อยวางเข้ามาความยึดมั่นถือมั่นหดตัวเข้ามานั่น จนกระทั่งถึงธาตุถึงขันธ์ ซึ่งอวิชชามันแทรกมันซ้อนมันยึดมันถืออยู่ ความยึดถือนี่ก็เป็นกิ่งก้านของอวิชชาพาให้เป็นไป จนกระทั่งรู้เท่าทันโดยลำดับลำดาเขาปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปจนถึงตัวอวิชชาแท้ก็เคยพูดแล้ว นั่นแหละตัวปัจจัยการแท้ จนพังทลายกัน แหลกไปหมด อวิชชายตเววะเสสเวกะวิรากะนิโรธาสังขารานิโรโท อะไรอะไรก็ตาม พอวิชาดับเท่านั้นมันดับไปพร้อมๆกันหมด ที่ท่านแสดงไว้ว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณัง เราอยากเข้าใจว่าอวิชชาทำงานมันจะค่อยทำไปโดยลำดับลำดาอย่างนั้นนะ เราเหมือนเราหยดน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ตรงนี้ดูสิ นี่จุดใหญ่ นั่นเป็นจุดเล็กจุดเล็กรอบจุดใหญ่ของน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น พอจ่อเข้าไปนี่เพิ่มพร้อมกันหมดทีเดียวเลย แต่เบื้องต้นมันก็ ไม่น้ำมันที่จุดใหญ่คืออวิชชานี้ก่อน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไปพร้อมๆกัน ท่านอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปังอะไร ไม่ใช่อวิชชานี้ จะหนุนอันนี้แล้วไปหนุนอันนั้นแล้วไปหนุนอันโน้นอันโน้นในภาคปฏิบัติไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ คืออวิชชา นี่เป็นเครื่องหนุน ทั้งสังขารทั้งวิญญาณทั้งนามรูปทั้งอายตนะว่าอย่างนั้นพูดง่ายๆว่ามีอวิชชานี่เป็นผู้หนุนทั้งนั้นนี่ เมื่อหลักความจริงแล้วมันไม่ได้เรียงลำดับลำดาอย่างที่เขียนไว้ในนั่นนะท่านเขียนถ้าเขียนซ้ำกันมันก็อ่านไม่ออกท่านต้องเขียนเรียงลำดับลำดา เป็นกิริยาของอวิชชาทำงาน ว่าไปอย่างนั้น แต่เวลาความจริงแล้ว มันพร้อมกันหมด อวิชชาก็สังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัญญาปัจจยานามารูปัง คือแต่ละอย่างละอย่างนี้มันทำงานพร้อมกันหมดคือมีอวิชชาเท่านั้นหรือทั้งนั้นเป็นผู้หนุน ปัจจยาปัจจยามันหนุนมันหนุนมันหนุน เพราะวิชาดับดวงเดียวที่นี่ก็ อวิชชายตเววะเสสวิรากนิโรธาสร้างขารานิโรโธคือดับพร้อมกันหมดไม่มีอะไรเหลือเลย นะมันก็พร้อมกันเช่นเดียวกัน นิโรโธโหติ นี่เป็นหลักธรรมชาติแห่งการปฏิบัติเป็นอย่างนี้ไม่ใช่จะค่อยไล่ค่อยเลียงไปตามนั้นแล้วไปฆ่า ปัจจัยนั้นแล้วไปฆ่าปัจจัยนี้ ที่มันหนุนวิชาให้เกิดสังขารหนุนสังขารให้เกิดวิญญาณให้เกิดนามรูปให้เกิดสลายตนะอะไรสัมผัสสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะไปฆ่าอย่างนั้นตาย วันนั้นคำหาวิชาไม่เจอมีแต่จะไล่มนบ่นเพ้ออยู่อย่างนั้นน่ะหาความจริงจะไม่เจอเพราะฉะนั้นจึงต้องปฏิบัติอย่างที่ว่านี่นี่คือหลักธรรมชาติหลักความจริงที่จะให้อวิชชามันดับจริงๆพิจารณาอย่างนี้ นี่เทศอวิชชาทั้งนั้นน่ะไม่ได้เทศอะไร หลักของ การปฏิบัติต่อกิเลสประเภทต่างๆจนกระทั่งถึงอวิชชาปฏิบัติอย่างนี้อย่างที่เทศมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งกี่หน มันม้วนเสือลงไปตรงนั้นแล้วม้วนเสือหมด เหมือนเราถอดถอนต้นไม้ จำไปเป็นอะไรจะต้องไปนับดอกนับใบไปตัดกิ่งตัดก้านมัน พอ ถอนรากแก้วมันพรวดขึ้นมาเท่านั้น กิ่งไหนก้านไหนแม้จะมีดอกใบดกหนา ผลดกหนาขนาดไหนก็ตามมันเรียบวุดตายไปด้วยกันหมด ทั้งอย่างเดียวกันนั่นแหละ ต้องขอให้ทุกๆท่านตั้งใจปฏิบัติ ให้เห็นความวิเศษวิโสของธรรมซึ่งพร้อมที่จะเกิดภายในใจเสมอ เวลานี้มันมีแต่กิเลสมันออกหน้าออกตาทุกกิริยามารยาททุกอาการแห่งความเคลื่อนไหวของใจ เราไม่ทันมันดิ มีแต่มันออกหน้าออกตา จิตทั้งดวงกลายเป็นเวทีของมันเต้นรำไปหมด ธรรมะก้าวไม่ออก นี่ มันจะไม่ทุกข์ยังไง มันมีแต่กิเลสเต้นรำขยี้ขยำอยู่ภายในจิตใจตลอดเวลาหาความวิเศษศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนในตัวของเรา เมื่อทำได้ก้าวออกไปดังที่กล่าวนี้นับวันจะปรากฏความวิเศษศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในตัวเองโดยไม่ต้องเสกสรรปัญญาใครก็ตามจะภูมิใจ แน่ใจมั่นใจเขาโดยลำดับลำดา ภายในใจนี่แหละ จึงขอให้ทุกๆท่านตั้งอกตั้งใจ อย่าได้ท้อถอยอ่อนแอ การมั่วการสุมกันไม่ใช่ทางของสมณะ ถึงเวลาที่จะมาฉันน้ำร้อนน้ำชาก็ให้มาจะได้ความมีสติที่ เป็นผู้มีความเพียร อย่ามาคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้โมนั้นโมนี่อันเรื่องเหล่านี้โลกเขาก็มีอยู่แล้วไม่เห็นวิเศษอะไร ลองดูกิริยาท่าทางให้มัน งามตางเบาใจสักหน่อยอย่าให้มันสะดุดตาสะดุดหูเลย มันมักเป็นอย่างนั้น ถ้าว่าเสียงก็ไม่ออมปากเลยเสียงคนมีสติเสียงคนไม่มีสติมันก็รู้เนี่ยมันก็บอกเอาจุดนั้น กิริยาท่าทางการแสดงออกมีสติหรือไม่มีสติมันก็รู้ ทำไมจะไม่รู้ เพราะเรื่องกิเลสกับใจธรรมกับใจมันสัมผัสสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ได้ยังไงมันทนไม่ได้ต้องรู้ นี่ที่เป็นข้อหนักใจของหมู่กับเพื่อนเผลอให้มันต่ออยู่เรื่อยเรื่อย อินนาละอาใจ สิ่งหยาบๆบางอย่างพูดแล้วไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็มี มันยิ่งสอเข้าไปถึงความละเอียดของกิเลสจะแก้มันได้อย่างไรเนี่ย เรื่องหยาบๆเท่านี้ก็ไม่ได้ จึงต้องให้ฝึกได้ซ้ำเข้าไปทุกกิริยาอาการที่แสดงออกให้มันทันกับเหตุการณ์เสมอนั่นแหละปัญญาอันนี้แหละจะก้าวเข้าไปสู่ปัญญาอัตโนมัติที่แหลมคมที่สุดปราบกิเลสเรียบราบไป จากแต่การฝึกการซ้อมการพินิจพิจารณาค้นคว้าล้มลุกคลุกคลานนี่ เอาให้จริงให้จัง เอาละพูดตรงนี้เหนื่อยแล้วเนี่ย วันนี้พูดมาไม่ได้ แค่นี้ก่อน